พี่น้องนักลงทุน เรานัดพบกันเสาร์ที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่โรงแรมแมนดาริน มา Start Up Up Start ความรู้การลงทุน นักวิเคราะห์ และสองปอผู้ยิ่งใหญ่ สนใจจองบัตรโทร ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า ศูนย์ สอง แปด สอง สาม คุ้มค่าเวลา คุ้มค่าลงทุน กับชาวชีวิตธุรกิจความสุข และรับของพิเศษด้วยนะจ๊ะ จากสมาชิก Stock review เป็นเวลา หก เดือน รีบจองบัตรกันในไว ช้าเดี๋ยวตกรถอีก โทร ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า ศูนย์ สอง แปด สอง สาม
เมื่อเช้าให้ DTAC ครับ
โอ้นะขอโทษปิงอ่ะโอ้ใช่ค่ะ คุณผู้ชม แล้วปิงให้ขายยังล่ะ
อย่าพึ่งเลยครับ
อย่าพึ่งเลยครับ ปิงจะให้ขายที่เท่าไหร่คะ
ก็คงดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับ
ค่ะ ตอนนี้ DTAC ขึ้นมาอันดับหนึ่งบวกขึ้นมาสี่บาทห้าสิบตังค์นะปิง
เอ่อ
ดูไปยังไงอะ
ก็ยังขอดูไปก่อนครับพี่
เออ แล้วถ้าพี่ Open Single Stock Future แบบไหน
เอ่อก็ลอง DTAC ได้นะ
โอ้เหรอ
ครับ
ถ้า Derivative ก็
ครับ
call ไปเลยป่ะ
ก็เอ่อใน ดี ดับเบิลยู เราก็คออยู่ครับพี่
แต่มันข้ามไปสองวันมันจะโดนกิน time decay ป่ะ
เอ่อ Time ดี เค มันก็มีบางตัวถ้าเกิดของกสิกรเนี่ย มันก็มีบางตัวที่ Time ดี เค ค่อนข้างดีนะครับ ก็คือเราเพิ่งออกนะครับ
อืม
ถือไปสิบวันอาจจะโดนเพียงแค่สิบตังค์อะไรเงี้ยครับพี่
ตัวไหนของกสิกรหมายเลขอะไรพี่จำไม่ได้
เดี๋ยวสักครู่นะครับ
number กสิกรสิบหกไม่ใช่ยี่สิบสี่
เอ่อเอ่อตัว
สิบแปด
สิบเอ็ด
เดี๋ยวนะสิบเอ็ดมี
ดี แท็ก สิบเอ็ด ซี สิบหก ศูนย์เก้าเอ
ศูนย์เก้าเอ
ครับ
แปดสิบสามตังค์
อ่า คือถ้าเราซื้อเนี่ย
อย่าเพิ่ง
สังเกตได้ว่า Time ดี เค เนี่ยก็ เอ่อ เนี่ยผ่านไปสิบวันก็โดนแค่สองตังค์เอง
อ๋อโดนสองตังค์สิบวัน
ใช่ถ้าเกิดประมาณห้าวันก็จะโดนประมาณตังค์หนึ่ง
อ๋อห้าวันตังค์หนึ่งโอเค
นะครับ ใช่ครับ
ขอตรงนี้เลยล่ะ
เอ่อ
วอลุ่มดีนี่นะ
ก็รอย่อแล้วก็ลองก็ได้ครับพี่
อืมเพราะมันแรงเนาะ
ครับครับ
ก็คอยไปเทรดในวันจันทร์ก็แล้วกันวันศุกร์แล้วอย่าไม่ต้องเข้า
ครับครับ ครับ
โอเค DTAC มาแรงเลยเนาะ
ครับ
มาแรงทั้งเทคนิคหรือว่ามาแรงทั้งตัวประเด็นข่าวคะ
เอ่อ ข่าวของวันนี้ผมบอกไปแล้วมันไม่ใช่ มันไม่เกี่ยวนะครับก็คุยกันตั้งแต่เช้าแล้วว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
ผมว่ามันเรื่องเล็ก
โอเค
ครับ ไอ้ที่ขึ้นเนี่ย อันน่าจะเป็นประเด็นว่า เอ๊ะ เขามองว่าถ้าอุตสาหกรรมมันกลับมาเหลือสามรายเหมือนเดิมเนี่ย ก็ทุกอย่างก็ต้องตีกลับ
ค่ะ อ๋อ
ครับ
DTAC ตอนนั้นมันหลุดไปยี่สิบเจ็ดอะเนาะตอนเดือนธันวา
ครับ ครับ
อืมแล้วก็ค่อยขยับขยับขึ้นมาสี่สิบบาทเหมือนเดิม
ครับ
เอ๊ะทำไมปิงไม่แนะนำตัวใหญ่ๆมันไปหมดแล้วเหรอ
ก็ตัวใหญ่ๆเราก็มีอยู่ ปตทเอส
Advanced Industry
ซี บี เค ที บี
อ๋อ
เอ่ หรือแบงก์อื่นๆนะครับ
อืม
ก็มานะครับแบงก์อื่นๆนะครับคือก็ยังเหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนธีมอะไรเพียงแต่ว่าก็ถามถ้าถามผมว่าเอ้วันนี้เรามองอะไรที่เป็นตัวเด่นก็
อืม อือ ๆ ๆ
DTAC นะครับพี่
อืม จ้ะ ๆ เห็นแล้วล่ะ DTAC ขึ้นมาโอ้โฮ
ครับครับ
แรงอะปิงแรงมากเลยอะ
ครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันพี่
เออ ๆ ๆ อา ๆ ได้ แต่ อาร์ พี ของปิงก็ไปโลดแล้วเนาะ
ก็ดีครับพี่
เนี่ยสิบ
ไม่ว่ากัน
บาทดีเลย
เยี่ยม
<laughs> ฮะ
ครับ
อ่ะ หมดแล้วใช้ตัวเดียวใช่ไหมสำหรับสัปดาห์นี้
ครับใช่ครับพี่
แล้วมองสัปดาห์หน้าตลาดน่าจะเป็นท่าไหน
มันก็ต้องย่อบ้างครับพี่ไม่ย่อมันก็เหนื่อยนะครับพี่คือโอเคแหละโดยภาพรวมไป test หนึ่งสามเก้าแปดสูงมากนะครับหนึ่งสามเก้าแปดก็เป็น
ค่ะ
พี อี สิบห้าจุดห้า เท่า
อืม
ภายใต้กระแสฟันโฟขาเข้าแบบนี้ สิบห้าจุดห้า ไม่น่ายากนะครับแล้วเอ่อถ้าเอาจริงเอาจังเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าอาจจะได้เห็นสิบหกเท่า
ค่ะ อืม อืม
นะครับอย่างเมื่อวานเนี่ยถ้าเราไปดูที่ต่างชาติซื้อมา ห้าพัน เนี่ยไปดูที่โบรกที่ซื้อเนี่ยก็มั่นใจได้ว่าก็เป็นพวกเอ่อ
ค่ะ
foreign เอ่อสถาบันของต่างประเทศกองทุนของต่างประเทศซื้อ
ค่ะ
นะครับเมื่อวานเราได้เห็นว่าโบรกที่แบบซื้อหนักๆมันก็เป็นไข่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็อาจจะหวังผลในเรื่องของเอ่อรูปแบบต่อเนื่องได้นะครับพี่เพราะฉะนั้นอาจจะได้เห็น
อืม
สิบห้าจุดห้า เท่ากับ สิบหก เท่ามันมีความเป็นไปได้ณเวลานี้
ค่ะ
ครับ
อืม อ่ะ อ่ะ ก็รอลุ้นไปว่าแรงเขาเรียกเข้า fund flow ใช่ไหมคะปิง
ก็ใช่ครับใช่ครับแล้วเมื่อวานเราเห็นชัดเจนว่าโบรกไหนที่เป็นผู้เข้าซื้อสุทธิหนักๆเนี่ยมันก็จะพอเห็นอะไรที่
พี่ไม่ได้ดูอะโบ๊ก โบ๊กไหนวะปิง
เอ่อก็เป็นโบรกที่ลูกค้าส่วนใหญ่เป็นกองทุนต่างประเทศครับ
ตัวไหนจำไม่ได้ แกพูดไม่ได้เหรอ ชื่อโบ๊กอะ
ไม่ค่อยดีมั้งพี่ไปอ้างชื่อโบรก
<laughs> อ่ะเดี๋ยวหาให้
ครับ ครับ
ก็เป็นเน็ต อ่า เน็ตของต่างชาติมากกว่าเนาะ อืม ได้ ทีนี้ในส่วนของ ซีรีส์ เอช ไม่ต้องทำอะไรใช่ไหม
เอ่อตัว ซี เอช ตอนนี้ผมอยากรอมันย่อมากกว่านะครับที่ให้ไปลองตรงนี้คงคงไม่ไหวนะครับพี่รอดีกว่าครับ
อืม เมื่อกี้มันหลุดไปที่ แปดแปดหก มั้ง
คือคือเมื่อเช้าเนี่ยเมื่อตอนต้นบ่ายเนี่ยก็เป็นอีไลน์นะ
อ่า ฮะ
เอ่อ paper บ่ายของกสิกรก็มองว่าเซ็ตน่าจะย่อลงมาไม่ต่ำกว่าหนึ่งสามเจ็ดหก
ค่ะ
อ่ะก็พอดีหนึ่งสามเจ็ดหกพอดีแล้วก็เด้ง
แล้วตัวฟิวเจอร์ก็ย่อลงมา
เพราะนั้น เอ่อแต่ว่าเราก็ยังไม่อยากให้ลองอยู่ดี
อ๋อ
แล้วก็รอคือคือมันก็ทุกอย่างมันยัง in line อยู่จะตามจังหวะแต่ผมคิดว่าสัปดาห์ต้นสัปดาห์หน้าจะต้องลงก่อน
ค่ะ
ครับ
ต้นสัปดาห์หน้า
คือถ้าไม่ลงเราก็ไม่กล้าลุยเพราะว่าก็คงเลือกเล่นหุ้นก่อนดีกว่าเพราะว่ามีทั้งที่ขึ้นไปแล้วก็ยังไม่ขึ้นใช่ไหมครับเอ่อเราก็เลือกตัวที่มันมีศักยภาพเราก็ยังไม่ขึ้นมันก็จะเซฟ
ค่ะ อืม
นะครับ
อืม ๆ ก็ดูว่า future จังหวะเป็นยังไงมากกว่า
ครับครับ
อืม ได้ก็สัปดาห์นี้ก็ไม่ต้องอะไรเลยนะ square ไปเลยนะ
ครับครับ
ลง ๆ ไปก่อนได้ค่ะ
ครับ
อ่ะ หมดแล้วนะคะ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ นั่นก็เป็น